สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่นอกสถานที่แล้วก็มาดูฟุตบอล ต้องตื่นมาทำธุระปะปัง ตั้งแต่กลางดึกนะฮะ แล้วก็ได้เห็นลิเวอร์พูลลงเล่นในวันนี้ ก็ต้องบอกเลยครับว่า มันถึงเวลาอะไรหลายอย่างละรุ่นผมเนี่ยดูมาแล้วก็มีการไล่ผู้จัดการทีมออกเนี่ย ก็ หลายคนแล้วนะฮะคือตอนแรกลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้เนี่ยแทบจะไม่ไล่ใครออกเลยพอมาถึงยุคผมก็คือแกรมซูเนต แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็ไหลค่อยๆไหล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 มานะฮะแล้วก็มาไล่ออกกันแบบจริงๆจังๆก็แน่นอน รอยฮอดสันนะครับ แบรนดอนโรเจอร์ส ที่ชัดเจน เกมนี้ความชัดเจนมันก็คือผมมีความรู้สึกว่าอาร์เนอ สล็อตเสีย ห้องแต่งตัวไปแล้ว เขาดูเหมือนไม่กล้าเปลี่ยนผู้เล่นระดับ big name ที่เล่นไม่ดีแล้วผู้เล่น big name ก็ผิดพลาด ผู้เล่นหลายคนที่ผิดพลาดก็ยังคงได้เล่นอยู่ นะครับ แล้วเปลี่ยนตัวน้อยผิดสังเกตทั้งที่บอลต้องการที่จะ ไปต่อ และยิ่งถ้าไปต่อไปไม่ได้มันต้องเอาตัวสำรองลงเขาก็ไม่ทำเหมือนมันตื้อตันไปหมดความซวยเนี่ยมันประดังประเดฟุตบอลเนี่ยบางทีนอกจากว่า พอมันยิงไม่ได้แล้วเนี่ย แล้วมันมาเสียประตูง่ายได้ประตูยาก มีความผิดพลาดส่วนบุคคล เกิดขึ้นทั้งฟานไดทั้งโกนาเต้ แม้กระทั่งโซโบสไลลูกที่ก่อนที่โกนาเต้จะวืด นะฮะที่เคาะบอลลูกแบบนั้น ทั้งที่โซโบเนี่ยเล่นดีสุดในทีม เพราะฉะนั้นผมมองว่า อาจจะไม่ถึง Boxing Day ละนะวันก่อนนี้ไปคุยที่ช่องเจดำมา บอกว่าให้โอกาสถึง Boxing Day แต่ว่าถ้าสภาพแบบนี้นะฮะลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้ใคร3เกมติดแล้วโดนยิง ห่าง3ประตู ตั้งแต่ปี 1953 ผมว่ามันหนักไปละ มันหนักไปละนะฮะหนักทุกตำแหน่ง หนักทุก ช่วงจังหวะในวิธีการต่างๆนะครับ แล้วก็ดูแล้วถ้ายังปล่อยเป็นแบบนี้ ผมว่ามันไม่ดีแน่นะครับมันไม่ดีต่อใครเลยแม้กระทั่งตัวของอาร์เนอ สล็อตเอง FSG อาจจะต้องทำอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับการบริหารจัดการตรงนี้นะครับคือที่ผ่านมา FSG เนี่ย กุนซือภายใต้มือของเขา4คนเนี่ยพูดตรงๆนะเขาไล่ออก2คนครึ่ง คนแรกคือรอยฮอดสัน คนที่2เนี่ยเคนนี่ ดัลกลิชตอนแรกบอกว่า sack ตอนหลังมาเป็น resign คนที่3เนี่ยเบรนดอนโรเจอร์สและคนที่4คือเยอร์เกนคล็อปนี่ไม่โดนนะฮะเพราะว่าลาออกเอง ทีนี้หลายคนก็ตั้งคำถามว่าสมมุติว่าถ้าไม่ใช่อาร์เนอ สล็อตแล้วจะเป็นใครในอนาคตเนี่ย คือดูจาก list รายชื่อแล้วมันก็เหนื่อย แต่ถ้าจะบอก FSG ไม่หาเลยผมไม่เชื่อ ผมว่า FSG กำลังหาแล้วครับ เพราะสภาพแบบนี้ มันไม่ไหว และผมเชื่อว่า มันมีอะไรบางอย่าง และท่านสังเกตนะครับ ซาร่ากับฟานไดเนี่ย จะช้าอยู่ ประมาณ เมื่อก่อนมันครึ่งก้าวนะ เดี๋ยวนี้ผมดูแล้วประมาณ2หลา นะครับ จะช้าอยู่2หลาอยู่เสมอ นะฮะยิ่งเกมนี้ยิ่งชัดเจนเลยนะครับ ทั้งฟานไดแล้วก็ทั้งตัวของซาร่าส่วนหลายคนบอกว่าทำไมอลิซอนไม่เล่นอลิซอนป่วยอีกแล้วนะฮะ คือดูไม่ค่อยแข็งแรงนะอลิซอนเบเกอร์ ช่วงหลังทั้งเจ็บทั้งป่วยบ่อย หนักครับ ผมบอกเลย แล้วก็ อาจจะถึงเวลาเปลี่ยนกุนซือในไม่ช้านี้แล้วนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ได้อาทิตย์เอ้ย สวัสดีจ้า แค่นี้แหละ จะเป็นลม ตื่นมาทำไมวะเนี่ย